ถ้าใครไม่ได้ใช้ YouTube Premium หรือว่า Ad Blocker ทั้งหลายนะครับผมบอกกันเลยนะว่าสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดของการรับชม YouTube ก็คือไอ้เรื่องโฆษณานี่แหละครับสมัยก่อนเนี่ยมันก็น่ารำคาญแล้วนะแต่ว่ายุคนี้มันจะยิ่งน่ารำคาญมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างช่วงแรกๆเนี่ยมันมี ad แค่ไม่กี่วินะเราก็โอเคไม่เป็นไรยอมดูไปได้เพื่อยอมให้ครีเอเตอร์เขาได้ตังค์นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็กดข้ามไม่ได้นะครับหนักสุดเลยนะครับตอนนี้ก็คือบังคับให้ดูพร้อมกัน2อันนะครับอันนึงจบแล้วมาอีกอันนึงอีกโอ้โหกว่ากูจะได้ดูคลิปสมมุติคิดง่ายๆนะผมต้องการจะดูวิธีการปั๊มหัวใจคนแบบฉุกเฉินตอนนี้ผมต้องการจะช่วยชีวิตคน ไอ้ปั๊มหัวใจยังไง โฆษณา15 วิ <laughs> คือมันแบบ ก็ไม่รู้นะมันอาจจะไม่มีก็ได้นี่ผมคิดเล่นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่ามันจะมีอะไรที่ยัดเยียดมาแบบใหม่แล้วนะครับเป็น innovation ในการยัดเยียดของ YouTube เข้ามาอีกแล้วนะครับอันนี้นะฮะก็คือการให้ดูโฆษณาแบบ 30 วินะครับกดข้ามไม่ได้ตอนนี้คุณดูอยู่กี่วิครับ15 วิใช่ไหมอันนี้มี 30 วิแบบกดข้ามไม่ได้มาให้ดูกันแล้วนะครับต่อไปนี้ซึ่งรายงานตรงนี้ไม่ใช่ข่าวลือหรืออะไรนะครับแต่ว่าเป็นประกาศของ YouTube เมื่อวันพุธอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเลยนะครับเขาก็บอกมาว่าในงาน YouTube Brandcast เนี่ยที่จัดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับผู้บริหารออกมาว่าต่อไปเนี้ยจะมีการแสดงโฆษณายาว 30 วินาทีแบบกดข้ามไม่ได้สำหรับคนที่รับชม YouTube ผ่านแอปในทีวีนะครับอารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณแบบสมัยก่อนดูทีวีเคเบิลดูแบบช่องหลากสีทั้งหลายนะครับก็จะเห็นว่ามีโฆษณาเข้ามายาวๆกดข้ามไม่ได้ หลายๆคนก็เลยหนีมาดู YouTube แต่ว่าตอนนี้ YouTube มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นซะแล้ว และเท่านั้นไม่พอนะครับเขาจะมีการทดลองวิธียัดเยียด ad แบบใหม่อีกนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเวลาคุณดู YouTube อยู่ไม่มีอะไรถ้าคุณกด pause เมื่อไหร่เท่านั้นแหละมันจะมี ad เด้งขึ้นมาทันทีนะครับคุณไม่ดูวิดีโอใช่ไหมมึงเอาโฆษณาไปดูแทนอะไรอย่างนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการทดลองก่อนนะครับถ้าผู้ใช้กด pause เมื่อไหร่ก็จะมีโฆษณาอีกประเภทหนึ่งเด้งขึ้นมานะฮะแต่จะว่าไปแล้วนะครับไอ้วิธีการบังคับดู ad อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับเพราะว่าที่บอกไว้30 วิเนี่ยก็คือตอนแรกนะครับมันเป็น15 วิ2 ตัว อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น 30 วิตัวเดียว เวลาในการเสียเวลามันก็คงเสียเวลาเท่าเดิม แต่ว่าสำหรับมุมมองของคนที่จะเอาโฆษณามาลงใน YouTube แล้วเนี่ยอาจจะดีกว่าสำหรับเขา เพราะว่า 15 วิในข้อกำหนดตรงนี้มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับการแบบเล่าเรื่องสื่อความหมายของโฆษณาให้เต็มที่ พอเอา 30 วิเข้ามาก็อาจจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สาเหตุที่ YouTube เนี่ยเริ่มมาทำแบบนี้แล้วก็เริ่มมายัดเยียดบนแพลตฟอร์มทีวีมากขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันนะ YouTube เองนี้เป็นแพลตฟอร์มบนทีวีที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับสูงกว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่นๆนะครับพูดง่ายๆว่า คือใครมีทีวีสมัยนี้เป็นสมาร์ททีวีก็สามารถดู YouTube ได้หมดแล้ว และผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนใช้จริงจังขนาดนี้ เพราะว่า YouTube เป็นแพลตฟอร์มเดียวบนทีวีในปีที่ผ่านมานะครับที่มีตัวเลขการเติบโตเพิ่มขึ้นในขณะที่เจ้าอื่นๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะร่วงหมดใช่ไหมแต่ YouTube เนี่ยกลับโตเพิ่มขึ้น เขาก็เลย คิดว่าแพลตฟอร์มนี้มันหาเงินได้ไปยัดเยียดโฆษณาบนแพลตฟอร์มนี้ดีกว่ามาดูบนคอมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบนคอมเองเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีในการบล็อก ad นะครับ จะลง ad blocker อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในทีวีตอนนี้มันยังไม่มีไงเขาก็เลยไปยัดเยียดทางนั้นจะดีกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าสำหรับคอมพิวเตอร์เองเนี่ยสำหรับไอ้พวกเบราว์เซอร์ทั้งหลายเองเนี่ยคุณก็อาจจะบล็อก ad ไม่ได้ในอนาคตแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเห็น YouTube เนี่ยเขาออกมาประกาศนะครับว่าเขาจะหาวิธีหาอัลกอริทึมในการปิดไอ้พวก ad blocker ทั้งหมดเนี่ยใครมาใช้ ad blocker ในตัวเบราว์เซอร์เนี่ยต่อไปเนี้ยจะไม่สามารถบล็อกโฆษณาบน YouTube ได้แล้วนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ ad ไปเป็นอย่างอื่นทำให้ตัว ad blocker detect ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่จะว่าไปแล้วอ่ะคือมันก็เป็นสิทธิ์ของแพลตฟอร์มเขาอะนะที่จะบังคับให้เราดูโฆษณาหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราดูแบบฟรีๆไงถ้าเราไม่พอใจที่เขายัดเยียดให้เราดูเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินตามกฎของเขานะครับ เสียไปดู YouTube Premium อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากจะจ่ายเงินเลย คุณก็ไปดูบนแพลตฟอร์มอื่นดีแพลตฟอร์มเดี๋ยวนี้สำนักข่าวพวก channel ต่างๆ เขาก็พยายามลงอื่นๆ อย่างเช่นพวก Daily Motion หรือว่า VK เองก็มีพวกสำนักข่าวแบบจริงๆนะไม่ใช่หนังอย่างว่าไปลงเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ มีแพลตฟอร์มหลายๆอันที่ให้เลือกแต่จะว่าไปแล้วอันดับหนึ่งปัจจุบันนะคิดว่าก็ยังคงเป็นต่อไปในอนาคตก็ยังคงเป็น YouTube นั่นแหละฮะเราก็อาจจะต้องยอมเล่นตามเกมเข้าไป ถ้าไม่ชอบก็ทำใจฮะ